สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการจัดกิจกรรมนะคะในเรื่องของการเสวนานะคะเรื่องของการเลือกตั้งและทิศทางของเศรษฐกิจของประเทศนะคะโดย เป็นการเสวนาตามโครงการ รับฟังเสียงของประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาและก็ตัดสินใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็กำหนดให้ทุกจังหวัดได้ จัดกิจกรรมนี้นะคะในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนในขณะนี้ แล้วในวันนี้ค่ะก็เชิญสื่อมวลชนแล้วก็ทางอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนนะคะมาเข้าร่วมรับฟังรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งแล้วเราตั้งประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งและทิศทางเศรษฐกิจของประเทศเนื่องจากว่านนทบุรีนะคะก็เกี่ยวพันกับเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ แล้วเมื่อท่านสื่อมวลชนหรือว่าผู้เข้าร่วมเสวนานี้ได้มารับฟังแล้วก็สามารถที่จะนำ ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยค่ะไปเผยแพร่ขยายผลสู่ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
แล้ววันนี้ได้เชิญใครมาบ้างครับ
ค่ะทาง วิทยากรที่เชิญมานะคะก็เป็นวิทยากร ที่เป็นทีมบรรยายนะคะก็คือทีมวิทยากร จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดนนทบุรีค่ะ นำโดยร้อยเอกหญิงวรินทร์ตั้งกฤษณกุลนะคะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เขตเลือกตั้งนะคะ ทางทุกท่านก็น่าจะทราบแล้วนะคะว่าเราใช้รูปแบบใดนะคะเป็นอ่าเป็นรูปแบบในการอ่า จัดการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะค่ะสำหรับปฏิทินนะคะในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะว่าวันนี้นะคะเรามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงในช่วงของการในช่วงของการบรรยายให้กับทุกท่านแต่ทีมงานเรามาสามท่านนะคะ
กันว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนาอ่า ยี่สิบ มีนาเนี่ย ได้ประกาศยุบสภาไปแล้ว มีกฤษฎีกายุบสภา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กกต.ก็ประกาศเลย สถานที่รับสมัครและวันรับสมัครนะฮะ ในวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย กกต.ก็ประกาศการรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนโดยกำหนดวันเวลายื่น คำขอลงทะเบียน ใช้สิทธิ์ออกเสียงรอบเลือกตั้งล่วงหน้า อันเนี้ยซึ่งพอประกาศปุ๊บเราก็กำหนดวันให้ ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยสามารถมาใช้สิทธิเลือกตั้งเอ่อสามารถลงทะเบียนการใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ เก้า เมษายน
ทางกกตก็เลยแก้ข้อกฎหมายคือต่อไปถ้าถึงแม้ผู้สมัครจะไม่ทำเอง แต่ถ้ามีหลักฐานเชื่อได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ให้ระงับสิทธิสมัครในการเลือกตั้งครั้งนั้นหนึ่งปี ที่เราเรียกว่าใบส้ม คือเมื่อสั่งให้เลือกตั้งใหม่แล้วเขาก็ไม่สามารถสมัครได้ เนื่องจากเขาถูกระงับสิทธิสมัครหนึ่งปีแค่หนึ่งปีเองนะครับ เราเรียกว่าใบส้ม การเลือกตั้งครั้งนี้เขาก็เลยสมัครไม่ได้ ก็ต้องมาเลือกตั้งอีกสี่ปีต่อไปนะฮะ อันนี้คือใบส้ม ในส่วนใบแดงนี่คือผู้สมัครทำเต็มๆ ก็คือทำเองเลยฮะ ทำเองเลย มีพยานหลักฐานทำเองก็เรียกใบแดง แต่ถ้ามีวิธีคือใบดำ ใบแดงนี่เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ใบดำนี่เพิกถอนทุกอย่างเลย ทั้งสิทธิสมัครเลือกตั้ง และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งด้วยใบดำนะฮะ ตลอดชีวิตหมดอนาคตนะฮะ ใบดำ ใบดำนี่คือเขาเขียนว่ามันอยู่ในคุณสมบัติของผู้สมัครนะฮะ ว่ามีข้อหนึ่งเขาเขียนว่าเคย พวกเคยต้องโทษคำพิพากษาต่างๆเนี่ยเสร็จหมดเลยฮะ ต่อไปนี้ไม่สามารถทำได้เลยนะฮะ
ในส่วนของการเสวนานะคะ เราได้เชิญภาคธุรกิจมานะคะ ทั้ง ประธานรองประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ทางประธานสภาอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวจังหวัดนนทบุรีค่ะ
กี้ทางคุณสุยันบอกว่าเราเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ จังหวัดนนท์เรามีมอตโต้แฝงไว้อีกอันหนึ่งก็คือเราเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดี ของคนทุกระดับ ท่านพอทราบไหมครับว่ามันแปลว่าอะไร ไหมครับว่าในจังหวัดนนท์เนี่ย มีหมู่บ้าน ให้ผมผมผมให้ท่านทาย มีหมู่บ้านที่ราคาเกินร้อยล้านเนี่ย กี่หมู่บ้าน ท่านรู้ไหมครับ
ก็ เรื่องเรื่องใหญ่ที่ที่คนนนท์ตอนนี้กำลังมองอยู่นะครับ อย่างที่คุณเอกอนันต์ได้พูดสักครู่ว่า ประเทศเราเริ่มเข้าสู่ยุค ผู้สูงวัยนะครับ ตอนนนทบุรีเราเนี่ยมีประชากรประมาณล้านสาม นะครับ เรามีคนสูงอายุเนี่ย เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะฮะ ในตอนนี้เนี่ย ในนนท์เนี่ย จะมีคนสูงอายุที่อยู่กับพวกเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยเกินหกสิบเนี่ยฮะ ก็ประมาณสักเท่าไหร่สามแสน นะฮะประมาณสักสามแสน
ค่ะเนื่องจากว่าประเด็นของเราเกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจก็ เรียนเชิญสองท่านนี้มาเป็นวิทยากรให้ความรู้แล้วก็เป็นมุมมองที่จะให้สื่อมวลชนหรือว่าผู้เข้าร่วมเสวนานั้นนำไปเผยแพร่ขยายผลได้ค่ะ